เอาละครับ สวัสดีครับนี่นะฮะ
เอา
อ่าตอนนี้
เอาปลานะครับนี่
จับแต่อ่ะซูมให้ดู
การจับปลานะครับ
อ่ะ
อีกเบ็ดแล้วก็จะมานะครับ
นี่ อันนี้จากช่องเดิมนะ
นี่ครับเราก็จะ
หายไปไหนมาเหรอครับ ผมก็หาวิธีนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยอยู่นะครับ ต้องอาบน้ำไก่นะ ใช่ไหมน้องแมน อ่าช่วยกันครับ อ่าหนึ่งสองสามครับอ่ะแล้วนะครับ
นี่นี่เราจะทำไม่ถึงนี่เอาเอาเอาเนี่ยเอาถึงขำนี่นะครับกับมาฟอ
นะ อ่า อ่านี่นะฮะ อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะช่วย ออกมาอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวพี่ช่วย
ช่วยกดลงก่อนเอ้ย
อ่าตอนนี้ครับ
น้ำโป้ตกนะครับ
เกิดเหตุการณ์
น้ำโป้ตก
แปลกๆแล้วนะฮะ
น้ำโป้ตกนะครับ
อ่าเนี่ยนะ มันอันนี้นะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอแก้ไขแป๊บหนึ่งนะครับ
น้ำโป้ตก
แป๊บเดียวครับผม
มันตกตรงนี้นะครับ
พอไหม
นี่นะครับที่มันตกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตอนเดี๋ยวนี้ตอนนี้พวกเรา เอาเอาน้ำโป้ขึ้นมาพวกเราได้ปลากับหอยแล้วก็ แล้วก็เราไม่เอาหอยแล้วก็เลยเอาปลาสองตัวแค่นี้ครับ
คิด
จบ
ปลาคิดเมื่อกี้นะครับ
คลิป
เดี๋ยวผมเอามาให้ดูปลานะฮะ นี่ครับปลา
ปลาตัวเป็นๆนะครับเนี่ย
ปลาแบบ
ปลาตัวเป็นๆเลยนะครับเนี่ย
นี่ ไปอย่างนี้นะโอ้มันแห่ฮะ
เราต้องไปปล่อย
ภาษาภาษาถิ่นเขาเรียกว่าแห่นะฮะนี่ฮะ อ่าเนาะ
เราต้องขุด
โอเค
เราต้องขุดบ่อให้มันอยู่
เป็นปลา อ๋อท่านผู้ชมอาจจะสงสัยที่คิดว่ามีหอยเหรอครับหอยนั้นเป็นหอยเชอรี่นะผมก็มีแค่สองสามอันก็ทิ้งไปแล้ว
นี่นี่เมื่อกี้พวกเรา
ผมก็ทิ้งไปแล้วนะ
ตัก
นี่
เมื่อกี้มันเป็นหอยกินนะครับแต่ว่ามันตัวเล็ก
นี่นะฮะ อ่ะ
มันตัวเล็กนะครับแล้วก็
อ่า
มันตัวเล็กไปผมก็เลยไม่เอา
ตอนนี้ ก็อ่าอันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ
ผมต้อง ผมจะขุดที่ให้มันอยู่
อ่ะ ขุดเลยน้องแมนนี่นี่กำลังจะขุด แล้วถ้าขุดเสร็จเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับแป๊บเดียวครับผม
ปลาจะเข้าไปได้อยู่
อ่ะ นี่นะครับ ก็ได้ แมนเอาปลามาเออเอาไปตักน้ำมาอีกนิดนึงดิ อ่านี่นะฮะ อันนี้ตอนเช้านะผมอันนี้ นี่ละเครื่องของพ่อพ่อพ่อน้องแมนใช่ไหม นี่ฮะ เป็นบ่อเล็กๆนะครับ นี่ นี่นะฮะมันอยู่ในอ่างแล้วมันจะดิ้นนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ฮะ อ่ะ ตักน้ำออกนิดนึง
หนา อ่างก็จะเลิกนะครับ
ตัก ตักน้ำออกนิดนึงนะฮะ
อยู่ต้องโอเค
ตักนิดนึงครับมา นี่นะ ปลาอยู่ในน้ำฮะ นี่นะ นี่ นี่ เนี่ยครับ
ปลาตัวใหญ่ไหมครับ
โคตรใหญ่เลยนะ ก็เขาเรียกว่าปลาอะไรนะน้องแอนตอบสิ
นี่ ปลาสลากครับ
อ่าฮะ
ปลา
นี่นะอีกตัวหายไปไหนอยู่นี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมงมให้ดู ตัวหนึ่ง
มีหลายตัวนะครับ
นี่ นี่นะ
เดี๋ยวให้มันอยู่ในน้ำก่อนนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ
นี่ เม็นปลาก็จะออกมา
สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ย บอลจีกันจะกว้างกว่านี้